Kind.
มาลุ้นด้วยกันนะคะ มาลุ้นด้วยกันนะคะ
Kind is thuis.
ซื้อมาสามลูกนะคะ มาดูข้างในจะจะดูเป็นไงบ้างนะคะ อ๋อ ข้างในสวยอยู่นะคะ ข้างในสวยอยู่นะคะ เพราะว่าซื้อมาเมื่อวันก่อนเนี่ยไม่ได้ดีเลยนะคะ ไม่ได้ดีเลยนะคะ วันนี้ก็เลยไปซื้อมาใหม่นะคะ เพราะว่ามันบอกไม่ถูกนะคะ เป็นแตงที่ปกติจะออกหวานหอมนะคะ แตงไทยนะคะ แต่ซื้อมาแล้วก็มันไม่ มันไม่ถูกใจเลยนะคะ ก็เลยไปเอามาใหม่นะคะ คิดว่าน่าจะหวานอยู่นะคะ แต่ก็ไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวค่อยค่อยชิมนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นแตงไทยของ ไม่ใช่เหมือนของบ้านเรานะคะ แต่มันก็พอทานได้นะคะ เมื่อเช้านี้ก็เอาให้เป็ดไปนะคะ <laughs> ให้น้องหานไปทานนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่อร่อยนะคะ ก็เลยไปซื้อมาใหม่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ หน้าตาของแตงไทยของที่นี่นะคะ แต่อยากจะรู้รสชาตินะคะ อยากจะรู้รสชาติว่าอร่อยไหมคะ โอ้น่าจะแข็งนะคะ อือหือ ถ้าถ้าไม่อร่อยก็จะหยุดซื้อเลยนะคะ จะหยุดซื้อเจ้านี้เลยนะคะ นี่ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ อือหือ Lekker นะ Maar hot นะ
Oh God, ja.
Maar het is echt zoet. Maar dit hier, dit is echt heel anders. หวานนะ
Waan.
หวาน หวานอยู่นะคะ หวานอยู่นะคะ แต่
Soklok. Sokmok.
อร่อยอยู่นะคะ แต่มันแข็ง แต่ว่ามันกรอบ ชอบทำใส่ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ มาแอบชิมนะคะ มันแข็งนะมันแข็งแต่มันกรอบนะแต่เราชอบนะแบบเนี้ย ชอบมากเลยแบบเนี้ย
Hier om geschiedenis te schrijven.
แต่ว่า
En dat voel je ook wel. Inderdaad, ook
ฝรั่งเขาชอบแบบนิ่
eerste keer dat er een nationaal Engels team
มๆอ่ะ อันนี้กำลังอร่อยนะบ้านเรานะ
kampioenschap sinds negentien zesenzestig.
อื ม
Dus je kan je inbeelden hoe Britten
หวานเจี๊ยบเลย นะคะเพื่อนๆ
dit hier ervaren en meemaken. En voor de spelers is dit waarschijnlijk wel het belangrijkste, belangrijkste wedstrijd die ze spelen in hun carrière tot nu toe.
ถูกปาก เรา
En voor de fans hier, ja, die hebben hier dagenlang naar uitgekeken natuurlijk.
ถูกปากเรามากเลยค่ะ
En ja, die willen natuurlijk gewoon zo direct zien dat dit team zo direct
ว่าว่าจะทำมาอ่า
We gaan zien of dat uh, gaat lukken, Fleur.
อะไรนะ
Wij komen bij je terug in de pauze met de voorbeschouwing en anders zometeen na de wedstrijd voor de ploegen of voor uh, Frankrijk in Londen.
ทำขนมหวานให้พี่สะใภ้ ทานนะคะ ก็แต่ว่า พี่สะใภ้บอกไม่ต้องทำหรอก
Dankjewel daarvoor.
ฉันจะกินผลไม้
We gaan eerst kijken naar de W K-finale.
ก็มี
Spanje tegen het Engeland van
ผลไม้เตรียมให้ พี่สะใภ้แล้วนะ
Sarina Wiegman.
คะ
We gaan eerst even naar de reclame en we zijn zo bij je terug.
ดูแลคนป่วยไม่ใช่ง่ายนะคะเพื่อนๆนะคะเมื่อยนะคะแต่ว่า เราทำด้วยใจเนาะแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะก็ อ่า บางครั้งเราต้องอ่า ต้องเข้าใจเนาะเวลาคนไม่สบายอย่างเงี้ยถ้าใครไม่ได้ไม่ได้อยู่เหมือนเราก็จะไม่รู้นะคะ แต่ว่าบางครั้งเราก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าเราเป็นคนที่ เราเราทำแล้วเรามีความสุขที่ได้ทำนะคะก็คือได้ช่วยนะคะ ก็งานบ้านเราก็ช่วยของเราเองเรียบร้อยแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะสวยมากเลยหวานเจี๊ยบเลยนะหวานเจี๊ยบเลยนะคะทุกอย่างก็จะเก็บเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเนี่ยก็ประมาณนี้ ตะกี้อ่า แฟนมาชิมดูบอกอร่อยนะคะ
Daarom vind je bij Ben gewoon goede toestellen en abonnementen voor een scherpe prijs. Ben,
เป็นอาหารว่างนะคะ
zonder poespas.
เห็นไหมคะเพื่อน
Jezelf een makkelijke start naar je vakantie en
ๆชอบทำอาหารแล้วก็ใส่กระปุกแล้วก็ใส่มาพลาสติกแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะแต่กรอบมากนะคะ
Ik heb een belangrijke vraag voor je. Wat betekent ambitie voor jou? Doen wat je heel graag wil.
อร่อยมากสำหรับตัวเราชอบแบบนี้นะคะแต่ว่า
Um,
พี่สะใภ้กับแฟนบอกว่ามันแข็ง แต่เราชอบแบบนี้
N C O I, de opleider van Werkend Nederland. Je
มันหวานมันกรอบนะคะถ้าคอยสักสองวันนะคะจะดีกว่านี้แต่ว่า เมื่อเช้านี้เราที่อันเก่านะเราทิ้งไปให้ให้เป็ดนะคะ
Altijd dichtbij.
ก็
Veilig
เราก็เลยมาทำใหม่ดูว่ามันจะมันจะนิ่มไหมตกลงไม่นิ่มนะคะแต่ไม่เป็นไรแต่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมากเลยหวานมากเลยนะคะ
Bekijk al onze erkende opleidingen op n c o i punt n l.
ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ต้องทำงานนะคะทำงานบ้าน ดูแลคนไม่สบายนะคะ ก็ บางครั้งก็ต้อง ขอโทษขออภัยนะคะที่ ทำอะไรแล้วก็ไม่ค่อยได้ทักทายนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะก็ เนี่ยแล้วก็เก็บชั่วโมงด้วยแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะคะก็ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะคะก็เจ้าบ้านก็ประมาณนี้นะคะก็เอาที่เราสะดวกเอาที่เราทำเป็นนะคะก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่คำให้กำลังใจนะคะก็ก็เป็นแม่บ้านนะคะเป็นแม่บ้านที่ดูแลคนป่วยด้วยนะคะแล้วก็ ดูแลอะไรหลายๆอย่างนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่คำให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบพระคุณอ่าแต่ที่ไลฟ์สดก็ไม่ได้ทักทายนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านแล้วนะคะ ที่เข้าใจและให้กำลังใจมาตลอดนะคะวันนี้ก็ดูเหมือนเหมือนว่าสดใสนะคะแต่ว่าอ่า วิ่งหน้าวิ่งหลังเหมือนเดิมนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะก็วันนี้ก็ได้ทำผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะมาทานด้วยกันยั่วๆนะคะ ยั่วๆนะคะยั่วๆนะคะ